สวัสดีทุกครับทุกคนนะครับผม อันนี้เป็นดอกอะไรครับทุกคนรู้ไหมครับว่า ดอกสีแดงนะครับที่ลงมานะครับผม เยอะๆนี้เป็นดอกอะไรนะครับผม นี่มีดอกเยอะๆนะครับ หล่นลงมาเต็มพื้นเลยนะครับผม เป็นดอก เป็นดอกสีแดงๆนะครับต้นตัวนี้ครับ เรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะครับผมก็จะเป็น ดอกสีแดงๆนะครับ ดอกสีแดง นี่ครับ ร่วงโรยมาเต็มเลยนะครับผม ใครรู้บ้างพวกนี้ครับ เขาเรียกว่าต้นอะไรครับผม ที่ลักษณะเป็นสี ดอกสีแดงนะครับนี่ครับร่วงเต็มเลยนะครับผม นะครับ ใครทราบก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ ว่านี่คือดอกอะไรนะครับผม นะครับเป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับนะครับ เป็นดอกสีแดงนะครับ สีแดงนะครับผม ดอกสีแดงเต็มต้นเลยนะครับผม ก็จะเป็นสีแดงออกสีแดงนะครับ มันเหมือน ซากุระหรือเปล่านะครับ จะใช่ซากุระไหมซากุระเมืองไทยนะครับผมสีแดงนะครับ นี่ครับออกเต็มเลยนะครับผม เนี่ยครับของเขาก็จะมีลักษณะร่วงลงมานะครับร่วงลงมาก็จะเป็น ดอกสีแดงสวยมากเลยนะครับผมใครก็สามารถเอาไปย้อมเป็นผ้าได้นะครับเนี่ย เอาสีเขาย้อมเป็นผ้าได้นะครับผม นี่ครับ ลักษณะดอกเขานะครับ ก็จะเป็นสีแดงเยอะๆเลยนะครับผม ออกเต็มเลยครับที่ออกมาช่วงหน้านี้นะครับหน้าฝนนี้นะครับ เป็นดอกสีแดงนะครับท่านใดรู้นะครับคอมเมนต์บอกให้หน่อยนะครับว่า นี่คือต้นอะไรนะครับผม ต้นเขาก็จะมีอายุประมาณสัก อ่า สิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีนะครับผม นี่ครับก็จะเป็น ลำต้นนะครับใหญ่มากครับสิบกว่าปีแล้วครับ นะครับ นะครับผม นี่ครับพื้นก็เป็นสีแดงสวยนะครับ ใครทราบรบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่านี่คือต้นอะไร ซากุระเมืองไทยหรือเปล่านะครับผม เป็นดอกไม้สีแดงนะครับ ลักษณะนะครับเป็นสีแดง ต้นโตนะครับ จะเป็นต้นใหญ่มากนะครับพอร่วงมาใบจะสวยนะครับ สีแดงนะครับผม สวยงามมากครับใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ